ค่ะก็สำหรับวันนี้นะ นักเรียนก็เจอกับครูอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ 8 นะคะ วันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 นะคะ ในโจทย์หน้าที่ 38 มีอยู่ 2 ข้อเหมือนเดิมเล่มเดิมนะ เล่มเมื่อวานเล่มขอบสีขาวนะคะ ให้หนูมาวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิม ซึ่งมันก็ต่อเนื่องจาก โจทย์หน้าเมื่อวานนั่นแหละ โจทย์ในข้อนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะ ข้อที่ 1 พ่อมีกล้าทุเรียน 1,000 ต้น นำไปปลูก 8 แถว แถวละเท่าๆกัน พ่อปลูกกล้าทุเรียนแถวละกี่ต้นนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สีม่วงกับสีแดง เดี๋ยวเราจะเชื่อมโยงเส้นด้วยการ หาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีอยู่แค่ 2 ข้อความนะคะ ก็คืออันนี้ พ่อมีต้นกล้าทุเรียน มีกล้าทุเรียน 1,000 ต้นนำไปปลูก 8 แถว แถวละเท่าๆกัน อันนี้สิ่งที่โจทย์บอกมา ส่วนโจทย์ต้องการทราบนะคะ โจทย์ต้องการทราบอะไรก็คือ พ่อปลูกทุเรียน ปลูกกล้าทุเรียนแถวละกี่ต้น อันนี้ไม่มีสิ่งที่ให้เราเขียนเนาะ อันนี้มาขึ้นมาเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลย เป็น 1,000 หาร 8 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม เหมือนเดิมค่ะ เวลาแสดงวิธีทำเราก็ขึ้นมาเลย นะคะ ใช้ตัวตั้ง ตัวตั้งคือจำนวนที่มันมากกว่า พ่อ มี กล้าทุเรียน 1,000 ใส่ตัวเลข อย่าให้มันติดกันมากนะคะ 1,000 ต้น นำไปปลูก แถวละเท่าๆกัน 8 แถว พ่อปลูก กล้าทุเรียนแถวละกี่ต้น อันนี้เหมือนโจทย์ เหมือนครูจัดแถวนี่แหละ ก็คือเขากำหนดให้ 8 แถว แต่ว่าแต่ละแถวเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ต้นนะคะ ก็คือบรรทัดสุดท้ายเป็นสิ่งที่เราต้องการ หาคำตอบและหามาให้ได้ด้วยวิธีการหารนั่นเอง พ่อปลูก กล้า ทุเรียน แถวละ คำว่ากี่ไม่ต้องเอามานะคะ โจทย์เขาถามว่ากี่ต้นก็ต้องตอบเป็น ต้นนะคะ ใช้คำตอบใช้2เส้นเหมือนเดิม ตัวหารใช้1เส้น แบบทบตรงนี้ 1,000 หาร 8 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ หารสั้นไปเลย ง่ายกว่า หาร 8 8 เท่าไหร่ได้ 8 เท่าไหร่ได้ 1 8 0เหลือเศษ 1นะคะ เศษ1ก็จะกลายเป็น8เท่าไรได้10นะ8 1ได้8ก็เหลือเศษ2 8เท่าไหร่ได้20 8 2 16เหลือเศษ4 8เท่าไหร่ได้40 8 5ก็จะได้เป็น125ต้นนะคะ ตรงนี้ตอบ125ต้น ตอบด้วยเลขไทย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วสำหรับข้อนี้ ข้อ สุดท้ายของวันนี้นะคะ มาดูโจทย์ข้อที่2ในหน้าที่38นะคะ เล่มขอบขาว แม่บริจาคปลากระป๋องช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน432กระป๋อง ใส่ปลากระป๋องในถุงยังชีพถุงละ6กระป๋อง ได้ทั้งหมดกี่ถุง ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่ามันได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ ใส่สีม่วงไปมันจะได้ไม่งงเนาะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้หรืออยากได้คำตอบ ส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะครูจะขีดสีแดงให้นะแม่บริจาคปลากระป๋อง แม่บริจาคปลากระป๋องให้ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม432กระป๋อง ใส่ปลากระป๋อง ในถุงยังชีพถุงละ6กระป๋องจะได้ทั้งหมดกี่ถุงนั่นเอง เขียนประโยคสัญลักษณ์มา ถุงละ6ถุงละ6ถุงละ6แบ่งออกไปเป็นทั้งหมด432หาร6เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม วิธีทำนะคะก็เหมือนเดิม เขียนขึ้นมาแม่บริจาคปลากระป๋อง แม่บริจาคปลากระป๋อง ถ้าเราไม่อยากเขียนเยอะๆเราก็ตัดข้อความให้มันสั้นแต่ว่าให้มันมีความหมายเหมือนเดิม นะคะ บริจาค ให้มันรู้ว่าให้มีความหมายว่า แม่บริจาคปลากระป๋องไปจำนวน432กระป๋อง ใส่ ปลา อันนี้บรรทัดที่2หรือตัวหารนั่นเองนะคะ ตัวหารก็จะเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า ใน ถุงยังชีพ ถุงละ6กระป๋อง จะต้องการทราบว่าได้ทั้งหมด กี่ถุง ได้ทั้งหมด คำว่ากี่ไม่ต้องเอามานะคะ โจทย์ต้องการทราบว่า ได้ทั้งหมดกี่ถุง เราก็ต้องตอบเป็นถุง คำตอบใช้2เส้นเหมือนเดิม ส่วนตัวหารใช้1เส้น แอบทดตรงนี้ค่ะ432หาร6เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ เอามาแอบทดด้วยกัน432หารสั้น หารด้วย6 6เท่าไหร่ได้4ไม่มีนะคะ6 0เหลือเศษ เหลือเศษ4เหมือนเดิมกลายเป็น40 3 6เท่าไหร่ได้13 6 6 36 6 7 12 6 7 42เหลือเศษ1นะคะ ตรงนี้ใส่เศษ1ให้6ก็กลายเป็น12 6เท่าไหร่ได้12 6 2จะได้ทั้งหมดกี่ถุงเอ่ย32 72ถุงนะคะ72ได้ทั้งหมด72ถุงนะคะ ใช้เลขไทย เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะข้อนี้